ขอบคุณนะคะพี่ชายนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามานะคะ ขอบคุณ3 ล้านดวงตาข้างบนด้วยนะคะ ก็เฮาคันเฮาบ่ปิดเสียงเพลงไว้คันเฮาบ่ปิดเสียงเพลงไว้มันก็สิติดลิขสิทธิ์หนูก็เลยปิดเสียงเพราะว่าหนูร้องเพลงอยู่หน้าไลฟ์นั่งอยู่หน้าไลฟ์ก็ร้องเพลงนะคะทุกคน ก็เลยปิดเสียงไว้ พี่ตะอูดคือตื่นมาแต่เช้าแท้ ตื่นมาตั้งแต่ตี 3อย่าบอกได้ว่ามาเข้าห้องน้ำ อย่าบอกได้ว่ามาเข้าห้องน้ำอ้ายขึ้นมาเข้าห้องน้ำซื่อ ตอนช่วงตี 3ตี 4จะมีคนขึ้นหลายคนอยู่นะคะทุกคน มีคนขึ้นหลายคนอยู่นะมีพี่ เอาพี่นัทก็ขึ้นอีกนะคะพี่นัท ก็ขึ้น มีพี่นัทขึ้นพี่นงขึ้นน้องไข่มุกขึ้น เพราะว่าคันหนูขึ้น3 ทุ่มมันสิชนกับหมู่ไงหนูเลยบ่ขึ้น3 ทุ่ม ก็ถือว่าเมื่อวานนี้ชั่วโมงก็โอเคอยู่นะชั่วโมงก็โอเคอยู่นะทุกคน มันชินแล้วพี่ตื่นตอนนี้ทุกวันแม่นบ่พี่ ถ้าไม่เฮ็ดงานโรงงานเด้อก็สิตื่นประมาณนี้แหละพี่ถ้าทำงานโรงงานนะ ก็จะตื่นประมาณนี้แหละถ้าทำงานโรงงานนะหนูเหมือนกันแต่ก่อนอยู่กรุงเทพพี่เดอะอูดอยู่กรุงเทพแม่นบ่ แต่ก่อนหนูอยู่กรุงเทพเด้หนูจะตื่นแล้วประมาณตี 3ตี 4จะตื่นแล้วตื่นขึ้นมารีดผ้าเพราะว่าเราต้องฟ้าวเด้ ต้องฟ้าวกับเวลาต้องรีบแต่กับเวลางานที่เวลาเราต้องเข้าไปตอกบัตรไง ให้เวลางานไปตอกบัตร แต่ก่อนหนูทำงานโรงงานรีบนะพี่ ทำงานโรงงานกว่าเราสิมารีดเสื้อผ้ากว่าเราสิแต่งเสื้อผ้ากว่าเราสิแต่งชุด กว่าสิอิหยังมากมายสั่วสิมาอาบน้ำสั่วสิเดินทางขี่รถนะคะทุกคนแต่ก่อนหนูเฮ็ดโรงงานอยู่ ออกจากโรงงานสยามเวิลด์แพ็ค ออกจากทรงสถิตแล้วไปมินิแบร์ โรงงานมินิแบร์จะเป็นศูนย์รวมของนะคะทุกคนไอ้ทุกชาติ ตะกี้มันเข้าไอ้อิหยังล่ะเขาเอิ้น ไอ้ อิหยังล่ะเขาเอิ้นแบบว่าร่วมชาติอย่างเขมรอย่างไทย นะคะอย่างไทยอย่างทุกชาติน่ะพี่คือไปร่วมอยู่โรงงานที่ว่าอยู่ลพบุรีหนูไปทำงานอยู่ลพบุรีไปทำหน้ากากไอ้ อิหยังล่ะเขาเอิ้นเฮ็ดสกรีน ไปเฮ็ดหน้าตาไอ้หน้ากากเทสกรีนไปทดลองงานอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง ทดลองงานอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง ทดลองงานเขาก็ให้ไอ้เงินเราเดะพี่ แล้วการที่เราไปทดลองงานเดือนหนึ่งที่โรงงานมินิแบร์ มินิแบร์เป็นโรงงานคล้ายๆว่ารถบัสเขาสิมารับเรา จะใส่เสื้อขาว แล้วจะใส่รองเท้าผ้าใบนะคะ แล้วเข้าไปข้างในจะคล้ายๆชุดไอ้อวกาศน่ะพี่คล้ายๆว่า พวกแป้งพวกลิปสติกพวกอะไรต่างๆเขาสิบ่ให้เราเอาเข้าไปเดะเพราะว่ามันจะไปติดหน้าจอโทรศัพท์เขาอย่างหน้าจอโทรศัพท์แบบเนี้ยที่หน้าจอมันเป็นหน้าจอที่ไอ้ทัชสกรีนนะพี่ มันจะทำให้ของเขาเสียหายนะคะทุกคน เดี๋ยวบัดทีนี้น้องไปเฮ็ดอยู่หั้นก็ตื่นแต่เช้าเดะพี่ตี 4สิออกแล้วเดะเพราะว่าเราต้องไป แต่ก่อนหนูจะขี่รถไปนะคะเพราะว่ารถเขาสิมารับ จะเป็นรถรับส่งคล้ายๆว่ารถบัสเรานี่แหละเป็นรถนักไอ้ท่องเที่ยวเป็นรถเที่ยว บัดทีนี้มันจะเป็นคล้ายๆว่าเราไปหนูไปเรียนอยู่ถ้าเราไปเรียนจบเราไปเรียนอยู่หั้นประมาณเดือนหนึ่งไปทดลองงานประมาณเดือนหนึ่ง แล้วมันสิมีใบประกาศให้ออกมาให้เราพร้อมเดะว่าเราเรียนจบแล้วเราสิได้สอบไปเรียนอีกเดะบัดนี้เข้าเรียนแล้วเขาสิตรวจเราพร้อมเดะบัดนี้ว่าเราเป็นหยังบ่มีโรคหยังบ่เลิฟ11จ้าสวัสดีค่ะแม่คำนะคะสวัสดีค่ะแม่คำสวัสดีค่ะตอนเช้าๆนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่นะคะ เพิ่งตื่นใช่ไหมแม่ ลูกมานั่งตั้งแต่ตี 1ลูกนอนตื่นแล้วขึ้นมานั่งตั้งแต่ตี 1อะ แล้วประมาณตี 4:20หนูก็ลงแล้วแม่ตี